แม่กินยาแล้วแม่ก็จะนอน
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมทำคลิปฉลองคลิปหนึ่งนะครับ ที่ยอดวิวทะลุ 4,000 แล้วนะครับ ที่ มันทำไม่ได้นะครับ ที่บอกว่ามันพิมพ์ชื่อนี้แล้วมันทำไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันอัปเกรดใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ผมจะมาสอนใหม่นะครับ เพราะว่านะมันทำไม่ได้แล้วเน็ตโคตรช้าเลย โอเคครับเสร็จแล้วครับ จะมา พากันไปดูเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับก็ วันนี้จะมา เห็นช่อง YouTube เขาที่เขาเล่น
มันอัปเดตใหม่ตอนนี้มันเป็น 1.5.5 ใช่ไหมตอนนั้นจะมาสอนเวอร์ชัน 1.5.10 นะครับ
สตาร์ทไปเลยนะครับวิธีทำง่ายๆ ก็ เลื่อนหรือว่ากดปุ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ปรากฏตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราต้องซื้อนะครับแล้วเราสังเกตเงินข้างบน
มันจะไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะไม่เหมือนกันนะครับ อะไรวะกินทราย <laughs> โอเคครับ หลังจากที่ครบรอบประมาณ แป๊บนึง ครบรอบนะครับ1 ปี 4 เดือน 4 วันนะครับ หลังจากที่ ผมได้เผยแพร่คลิปนี้ครับ มันยอดไลค์แตกกระจายไป 46 ไลค์นะครับ แล้วยอดดูก็ 4,334 คนนะครับ ก็ ผมจะมาสอนใหม่นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ 1 ปี 1 ปี 1 ปี 4 เดือน 4 วัน ทุกคนเข้ามาใน Space Flight Simulator นะครับ นี่ครับ 1.5.10.2 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้กดคำว่า Play นะครับ ให้กดคำว่า Creative New World มันจะมีนี่เลยนะครับ โหมด ธรรมดา โหมดยากแบบ Sandbox หรือ Challenge นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ Sandbox หรือ Challenge แต่มันไม่มีคำว่า Creator นะครับ หรืออะไร นะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ ที่ท่านผู้ชมเปลี่ยนชื่อตรงนั้นไม่เกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตั้งชื่อว่า T แล้วกันนะครับ คำว่า Creative ครับ มันจะขึ้นว่าโหมด sandbox นะครับ วิธีการนะครับ ให้ปัดแอปออกก่อนนะครับ ให้ทุกคนนะครับโหลดคำว่า RS File Explorer นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปโหลดกันนะครับ ให้กดนะครับ โหลดเสร็จนะครับ ให้ทุกคนมาที่ Play Store นะครับ แล้วมากดค้นหาพิมพ์คำว่า RS หรือว่าจะกดลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าโหลดตรงนี้ครับ กดคำว่าโหลดนะครับ พอโหลดเสร็จครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับว่าเปิดนะครับ อะไรวะ อันนี้คือผมไปทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปัดไอ้นี่ก่อน พอทุกคนเข้ามานะครับ ให้กดออกโฆษณานะครับ แล้วกดเลื่อนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอนุญาตเข้าถึงไฟล์นะครับ กด Android กด Data กดอนุญาตเข้าถึงไฟล์นะครับ กดนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมาหาครับคำว่า Space Flight Simulator ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ นี่ นะครับ กดเข้าไป แล้วจะมีคำว่าชีอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไฟล์ครับ ให้ทุกคนกดคำว่าไฟล์ กดคำว่า save แล้วก็กดคำว่า world กดตรงนี้นะครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับ หา map อะไรสักอย่างนะครับ ที่ผมตั้งไว้ map T ใช่ไหมครับ map นี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกดเลือก map ใด map หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ให้ทุกคนกดเลือก map ใด map หนึ่งเดี๋ยวผมจะกดเลือก map T นะครับ เขาให้กดตรงนี้นะครับ สีเหลืองรูป A เนี่ย แล้วก็กดคำว่าเฉพาะนะครับ เผื่อเราไม่ได้ใช้ไง แล้วก็กดเฉพาะก่อนนะ ไม่ต้องกดคำว่าเสมอนะ เฉพาะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กด3จุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ กดคำว่าแก้ไข แล้วให้ทุกคนนะครับ มากดตรงนี้ครับคำว่าโหมดกับ0เนี่ย ให้กดข้างหน้าเลข0นะครับ แล้วก็กดลบออกครับ แล้วก็ปรับคำว่าเป็นเลข1นะครับ แล้วก็กดเซฟข้างบนตรงนี้นะครับ กด แล้วก็กดคำว่าใช่ครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปยัง Space Flight Simulator เลยนะครับ ต้องปัดแอปออกก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ปัด มันจะเกิด Error นะครับ ก็กดคำว่า Play นะครับ เลื่อน map หา map คำว่า T นี่ครับ มันจะขึ้นว่า Theater แล้วนะครับ ให้กดคำว่า Play ไปเลยครับ จะเล่นให้ดูคร่าวๆ รอหน่อยนะครับ นี่ไหม มีเงิน0 บาทเหมือนกันนะครับก็วิธีเล่นจะเล่นอีกดีกว่า เอาไอ้นี่มาเอาถังนี้มา สร้างเหมือนเดิมนะสไตล์ทำมา ก็กด ตัดนะก็ นี่เร่งเวลาได้ครับเวอร์ชันนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นนะแล้วก็กางร่มนะครับเบรก แล้วก็รอ ครับเสร็จแล้วก็นี่ครับเสร็จแล้วครับ กดคำว่า rover ข้างบนตรงนี้ครับ มันบอกว่า light off นะครับแล้วก็ light off and land safety ครับ ว่า continue นะ เขาบอกว่าก็จะอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ลงจอดปลอดภัยบนโลก safety อะไรก็ไม่รู้นะครับเราก็จะได้เงินมา10 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับกดคำว่า rover ครับ กดไปที่ตรงนี้ครับหรือว่าอันนี้ คือ Space Center คือมัน เลื่อนไม่ได้เลยครับมันเหมือนนี่ครับ คืออะไรว่าดาวโลดาวอะไรพวกนี้ อันนี้มีเงิน10 ล้านบาท มันไม่เหมือนเวอร์ชั่นเดิมที่เราเลือกแพทเลือก อะไร New part of อะไรวะ New part unlock is it ตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าอีกเวอร์ชั่นใหม่ครับเดี๋ยวเขาจะเปิดล็อกนะครับ มันระบบเขาเอาออกแล้วระบบมันไม่สมบูรณ์นะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูอีกอันนึงครับผมเพิ่งเห็นเนี่ย จะกดคำว่าชาร์จเดี๋ยวที่นะครับโอ้ ประมาณนี้นะครับ คืออะไรวะ auto save คืออะไร คือ auto save สร้างจรวด สร้างอะไรก็ได้ สร้างแบบเรียบง่าย แล้วก็ตก เรียบร้อย แล้วมันจะให้เราทำอะไร ไม่รู้ กดปิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ Exit โหมด hard หมายถึงอะไรอะมาดูโหมด hard Hard หมายถึงอะไรวะ โหมด hard hard อะไร จะเอาอะไรสักอย่างมาจะเอาไปเลย ไม่รู้จะเอาอะไรเนี่ย เอาคาฟอนนายไม่เอา ดูชิปไม่เอา เอาอะไรดี การ์ตูนล็อกเก็ต เอาวันนี้ดีกว่า ตังตุงร้องติ้ง ไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเปิดได้อยู่นะ อ๋อต้องเปิดอันนี้ ช่วยด้วยมันไม่สามารถ หรือว่าแรงมันฝนโลกจริง เออ มันต้องเปิดสองอันนะ มาดูกันนะ มัน hard hard หมายถึงอะไรอ่ะ ก็ไม่มี อะไรเลย เปิดระบบกลางร่มไว้ก่อน จืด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  จืดจืด อะไรอยู่ อ๋อมันไปปิดเปิด ทำไม เจ โอเคครับจบแล้วนะครับคลิปนี้ บายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่ามันครบรอบนะครับ ผมอุตส่าห์หาอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน โอเคครับบายครับ